เวลาจากหน่วยหนึ่งแล้วก็บอกว่าสิได้ปากภาษาไทยมันบ่ล่ะมันความจริงก็อยากเว้าภาษาลาวแต่ฮู้ว่าพวกเฮาสิเว้าภาษาอีสานหรือว่าภาษาลาวข้าพเจ้าก็สิได้เว้า
โอ้โฮ <chuckles>
ทั้งภาษาลาวนำกันเด้เพราะว่าเฮ็ดเวียกกับรัฐบาลลาวซุมื้อนี้เด้
อ๋อ
แล้วก็ก็ได้เว้ากับประชาชนลาวประชุมกับประชาชนลาวตลอดเวลา
<laughs> อ๋อ
ซึ่งก็อาจารย์ท่านนี้ก็บ่ได้เว้าแนวนั้นก็ก็เกียมเป็นภาษาไทยก็สิต้องเว้าเป็นภาษาไทยในบัดนี้เด้อเนาะ
โอ้โฮ <chuckles> ชัดมากอาจารย์
ก็ขอขอขอบใจอาจารย์ เพราะฉะนั้นเป็นภาษาไทยก็แล้วกันนะ ก็กราบเรียนทั้งทั้งฝ่ายเมืองทั้งฝ่ายปกครองบ้านนะครับแล้วอาจารย์แล้วก็คณะคณะของอาจารย์ที่มาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นและอาจารย์ที่อยู่โรงเรียนนี้นะครับแล้วก็ชาวบ้านที่ได้แบ่งเวลาแล้วก็ร่วมเวลากับเราในในการประชุมเชิงปฏิบัติการด้วยนะครับท่านก็ผมก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสร่วมกับทั้งฝ่ายเราที่จะมาประชุมในเวิร์กช็อปวันนี้นะครับแล้วก็ยินดีที่จะเสนอผลงานของทั้งมูลนิธิจอห์นเอฟเคนเนดีแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้ทำในภาคอีสานภาคอีสานและก็ภาคอื่นๆในในประเทศไทยนะครับมูลนิธิจอห์นเอฟเคนเนดีนะครับก็แห่งประเทศไทยนี้ก็ได้ตั้งในปี สองพันห้าร้อยหก นะครับโดยด้านด้านดรธนัทโคมันนะครับซึ่งท่านก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับในช่วงเวลานั้นท่านก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนานนานพอสมควรนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับช่วงเวลานั้นก็จะมีมิตรสัมพันธ์เกิดขึ้นระหว่างอเมริกากับไทยอย่างมากยังสนิทกันมากเลยนะครับแล้วก็ท่านก็ตอนที่ท่านประธานาธิบดีเคนเนดีถูกยิงตายนะครับที่อเมริกาในปี สองพันห้าร้อยหก นะครับท่านดรธนัทโคมันก็ได้รำลึกถึงท่านจอห์นเอฟเคนเนดีประธานประเทศอเมริกาตอนนั้นแล้วบอกว่าขอตั้งมูลนิธิจอห์นเอฟเคนเนดีในประเทศไทยตอนนั้นก็มีคนที่มีเงินที่กรุงเทพนะครับก็เป็นมิตรสัมพันธ์กับอเมริกาเหมือนกันครับเป็นคนไทยนะครับและบริจาคเงินหลายหลายหลายล้านบาทนะครับให้กับมูลนิธินี้นะครับก็ได้มีกิจกรรมหลายอย่างที่มันที่มันมันเกิดขึ้นผมก็จะได้ทบทวนสักนิดนึงนะครับในวันนี้นะครับเพื่อจะได้รู้ว่าได้ได้ทำอะไรบ้างที่ไหนบ้างนะครับส่วนมากก็จะทำเรื่องด้านการศึกษานะครับแล้วก็เรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยนะครับแล้วก็ได้มีการพัฒนาระดับในสังคมนะครับทั่วทั่วประเทศไทยนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาและพัฒนาชนบทนั้นนะครับก็เขาจะมีการให้ทุนเรียนสำหรับนักเรียนระดับมัธยมนะครับมัธยมศึกษาแล้วระดับมหาวิทยาลัยด้วยนะครับก็มีทุนให้เรียนในเมืองไทยแล้วก็ให้เรียนต่างประเทศด้วยนะครับมันมีบางคนก็ไปเรียนที่ฝรั่งเศสบางคนก็ไปเรียนที่ที่อังกฤษบางคนก็ไปเรียนที่ออสเตรเลียที่อเมริกาด้วยนะครับก็ได้ทุนจากมูลนิธิจอห์นเอฟเคนเนดีนะครับ
พูดไทยชัดมาก อาจารย์ อืม
แล้วยังในภาคอีสานเรานี้นะครับเราก็มีการสนับสนุนการส่งเสริมเด็กระดับอนุบาลด้วยนะครับเด็กเล็กนะครับเราก็มีทุนให้กับ มูลนิธิที่ชื่อว่าเด็กน้อยพัฒนานะครับเป็นมูลนิธิที่อยู่จังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเขาก็ไปทำกับเด็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านที่จนที่เป็นคนยากจนนะครับแล้วก็เป็นอำเภอที่ยากจนที่สุดในประเทศไทยโดยสถิตินะครับแล้วก็เขาก็ไป สนับสนุนเด็กในระดับ อนุบาลเพื่อให้เด็กมีโอกาสขึ้น พร้อมๆกับคนที่มีเงิน ตอนที่ไปประถมศึกษา และเด็กพวกนี้ได้ติดตามมา สี่ห้า ปีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้อยู่อยู่ป สี่ ป ห้า ก็อยู่ top top เลยนะครับเป็นเป็นเป็นอันดับหนึ่งในในห้องในในระดับประถมศึกษานะครับนอกเหนือจากนั้นก็มีการ สนับสนุนอาหารกลางวันที่โรงเรียนด้วยนะครับอันนี้ก็เพื่อจะได้เพิ่มพัฒนาการและการการความรู้ให้ให้ให้เด็กๆที่มีโอกาสที่ไม่มีโอกาสที่จะกินอาหาร ที่พอที่บ้านนะครับ อันนี้ ที่ภาคเหนือนะครับเรามีโครงการที่จะมีการฝึกอบรมให้กับผู้อำนวยการผู้บริหารโรงเรียนนะครับระดับมัธยมศึกษานะครับเพื่อได้เพิ่มความสามารถในการเป็นผู้นำ แล้วก็ในการเพิ่มคุณภาพของ การศึกษาในโรงเรียนที่ภาคเหนือนี้นะครับความจริงอยู่ที่อำเภอแม่สายนะครับซึ่งอยู่ชายแดนและที่นั้นมีการเรื่องยาเสพติดมันระบาดอย่างแรงมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามรณรงค์ให้พวกผู้ผู้บริหารโรงเรียนกับนักนักเรียนตอนที่นั้นให้มีการฝึกอบรมพิเศษเรื่องนี้เรื่องการปกป้อง เพื่อนเพื่อนที่อยู่ด้วยกันในโรงเรียนนะครับ เรื่องห้องสมุดนะครับเราก็ได้ ตั้งห้องสมุดนะครับที่ห้องสมุดจอห์นเอฟเคนเนดีนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับวิทยาเขตปัตตานีนะครับที่นั้นก็เป็นเป็น ห้องสมุดของจอห์นเอฟเคนเนดี โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าที่กรุงเทพก็มีห้องสมุดที่นั้นนะครับของ อยู่ในนามของท่านดรถนัดโพมานะครับ เรื่อง การอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมและและการการอนุรักษ์ทั่วไปนั้นนะครับก็มีอยู่ที่ ทำเรื่องการวิจัยทาง ประวัติศาสตร์และโบราณคดีนะครับในอีสานนะครับก็ที่นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวนี้แต่ความจริงนะครับเราก็มีโครงการที่บ้านเชียง ที่นั้นมูลนิธิจอห์นเอฟเคนเนดีแห่งประเทศไทยนี้ก็ได้ร่วมมือกับ Rockefeller มูลนิธิ Rockefeller มูลนิธิ Ford มูลนิธิอีกหลายมูลนิธิมาตั้งพิพิธภัณฑ์ที่บ้านเชียงนะครับ อันนี้ทำมาหลายสิบปีแล้วนะครับก็ดังนั้นก็ลงทุนมากมหาศาลนะครับ นอกจากนั้นนอกจากนั้นก็เกี่ยวข้องกับการการพัฒนาสังคมและก็การการ สาธารณสุขนะครับเราก็มีโครงการทำกับกาชาดไทยนะครับแจกจ่ายแว่นตานะแว่นตาให้เด็กๆที่โรงเรียนที่ไม่มีเงินพอที่จะซื้อแว่นตาก็มีการ แจกแว่นตาพร้อมๆกับทางให้กาชาดไทยเป็นผู้ปฏิบัตินะครับและเงินก็มาจากมูลนิธิของเรา นอกเหนือจากนั้นก็มีการสนับสนุนพิมพ์นะและซื้อซื้อ เป็นโครงการพจนานุกรมทางการแพทย์สำหรับนักศึกษาแพทย์นะครับก็มีบางคนก็เรียนแพทย์ก็เก่งก็ได้คะแนนดีแต่ประเด็นปัญหาก็คือเงินไม่พอก็ไม่สามารถที่จะซื้อพจนานุกรมได้เพราะฉะนั้นก็เปิดโอกาสซื้อให้เขาเลยนะครับก็เขาก็ไปได้ไปได้ดีนะต่อไป ในอนาคตนะครับเราก็ยังสนับสนุนด้านด้านด้าน ด้านการศึกษาและก็อนุรักษ์ด้านวัฒนธรรมและก็โครงการที่เกี่ยวข้องกับสังคมนะครับเราพยายามที่จะมุ่งเสริมพลังงานให้กับเยาวชนอนุรักษ์มรดกท้องถิ่นและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในของชุมชนในการพัฒนาและสร้างงานในชนบทด้วยนะครับก็โครงการนี้ก็คิดว่ามันเข้ารักตัวนี้นะครับเพราะว่าเราก็คิดว่าอนาคตก็ถ้าสมมุติว่าเป็นสถานที่เที่ยวก็คนหลายคนก็จะมีการเปิดเป็นเป็นโฮมสเตย์หรืออาจจะเป็นร้านอาหารเป็นขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารอาหารอะไรอะไรอย่างที่เรานอนเมื่อคืนนี้นะครับก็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 ดีมากนะครับก็จะมาที่บ้านนี้ได้ก็สร้างงานในในในบ้านไม่ไม่ใช่เด็กๆก็ไปทำงาน กระบี่ภูเก็ตเชียงใหม่ พัทยาไม่ต้องไปหรอกแล้วไปเกาหลีอีกเนาะไปอิสราเอลอีก นะก็อันนั้นก็คิดว่าอยากอยากทำต่อไปเพราะฉะนั้นใน ตอนนี้ก็ในนามของ มูลนิธิจอห์น เอฟ เคนเนดีแห่งประเทศไทย ผมก็ ยินดีและดีใจที่มีโอกาสร่วมมือกับทั้งอาจารย์ธนิตและคณะคณะทีมของอาจารย์ที่มาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็อาจารย์ครูที่อยู่โรงเรียนนี้นะครับและครูที่อยู่ในในเขตอำเภอชุมแพและสีชมพูนะครับก็ได้ได้ร่วมมือกับเขาทางมูลนิธิของเราก็ดีใจ ด้วยนะครับเพื่อจะได้สร้างความ การชื่นชมในประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและศิลป์โบราณของประเทศไทยนะครับ เราดีใจที่มีโอกาสมาร่วมมือกับ